สวัสดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วเด้อมื้อนี้มื้อนี้สาวเซเว่นสิพาไปหาหน่อไม้จ้านี่ข้างหลังเด้อจ้า หาหน่อไม้ ไปเบิ่งหน่อไม้ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้เซเว่นด้วยจ้าเป็นกำลังใจให้เซเว่นด้วยจ้า ไปค่ะมื้อนี้สิค่ะไปเข้าป่าจ้า เห็นไรพี่น้องจ้านี่เด้อหน่อไม้จ้าหน่อแรกแหกหมาเนาะเฮาก็ได้ นี่จ้า งามๆเนาะ พุ่นจ้าอีกตัวหนึ่งจ้าข้างข้างเทิงพุ่นจ้า นี่จ้า หาเบอร์อีกก่อน อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ป่าด้วยจ้า น่าจะเบิดแล้วแต่ให้เบิ่งซุ้มไม้จ้า นี่พี่น้อง มาเบิ่งหน่อไม้จ้าอีกซุ้มที่สองเด้ออุ้ย งามงาม มันก็สิขุดเอาลึกๆเนาะมันจะได้อ่อนๆ เอาไปต้มจังแซ่บ นี่พี่น้อง งามๆจ้า อีกอันนึงอีกอันนึง อันนี้อย่างยาวแล้ว อืมนี่พอดีพอดีงามค่ะ พอดีงามเด้อ อีกนอนนึงพี่น้องอีกนอนนึงโอ้ซุ้มหนึ่งอยากหลายแน่ นี่จ้า นิดหน่อยเขาก็เอาเนาะ อันนี้หน่อยเอาไปก่อน อีกน้อยนึงค่ะอีกน้อยนึงจ้า จ้า
ตัดเอา
นี่พี่น้องนี่จ้าอีกฝั่งหนึ่งเด้อ แต่งานเราแต่ก็หลายหลาย หักเอาเลยจะหักเอาเลยมันยากละ นี่จ้า นี่จ้านี่จ้า โอ้ย อีกพี่น้องอีกพี่น้องจ้า อีกอันหนึ่งจ้า อ๋อซุ่มเดียวพี่น้องหลายขนาดเลยจ้า โอ้ยเธออีกจ้าอยู่เธออีกโอ้ย สะอ่อนหน่อไม้จ้า เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง นี่จ้านี่จ้า อีกครั้งนึงค่ะอีกครั้งนึงค่ะ หักเอาหักเอาแล้วค่ะมันหลาย ซุ้มเดียว โอ้ยอีกฝั่งนึงค่ะ อีกฝั่งหนึ่งแล้วจ้า พอแก่แล้วค่ะซุ้มเดียวนี่ ยังมีอีกจ้ายังมีอีกค่ะ อุ้ยหลายๆพี่น้อง เบิ่งจ้าเบิ่งจ้า อุ้ย สะอ่อนค่ะ อ่อนๆเลยจ้า อันนี้กับแม่นักจ้า เดี๋ยวเสียมขุดเบิ่งก่อน จ้าอีกนอนหนึ่งจ้ากำลังขึ้นกำลังอ่อนๆเลย จ้า นี่พี่น้องจ้าซุ้มเดียวจ้าอุ้ย หลายขนาดจ้าเนี่ยจ้าซุ้มเดียวนี่น้องไม้ก็หลายหลายนี่ ฝนตกใหม่ๆจ้า อ่อนงามๆจ้า ซุ้มเดียวได้ค่ะนี่ซุ้มเดียวได้จ้า นี่พี่น้องจ้าอีกซุ้มหนึ่งจ้า ซุ้มที่สามอุ้ยเอาสามซุ้มนี่พอเลยเข้าก็ได้ จ้า เอาหน่องงามๆจ้ะพี่น้อง เบิ้งจ้าเบิ้งจ้า นี่จ้ะพี่น้องอุ้ย งามงามจ้า เอาไปต้มเด้อ เอาอีกก็ได้ อันนี้อยู่อยู่ข้างในอยู่ หลายหลายพี่น้อง งามงามจ้า สะอ่อนสะอ่อน อีกตัวหนึงจ้า อีกตัวหนึงพี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง สวยๆจ้า นี่ค่ะค่ะเห็นป่ะจ้า นี่พี่น้องนี่นี่นี่อุ้ย นี่ออกมางามๆจ้า นี่จ้าอุ้ย สะอ่อนพี่น้องสะอ่อนจ้า อีกอันนึงจ้า ได้ยินเสียงป่ะพี่น้อง จ้า อ่อนๆจ้าไปต้มจ้า นี่จ้าอีกน้องนึงจ้าอีกแหนงนึงจ้า อันนี้เขาใส่มีดกันเนาะ นี่จ้างามๆจ้า ปกให้เพิ่นก่อน ขนาดจะหามาหาใหม่เนาะ นี่พี่น้องจ้า สุมเดียวจ้า หลายขนาดพี่น้อง ฝนตกไหมน้องใหม่ก็ขึ้นจ้า นี่พี่น้องอีกนอนนึงจ้า ออกทางนอกเลยงามๆจ้าอ่อนๆอุ้ย สิลองขุดเอาลึกๆเบิ้ง จะได้อ่อนๆ จ้าพี่น้องอุ้ย สะอ่อนจ้างามๆจ้า พี่น้องมื้อนี้ก็ได้ได้หลายแล้วเด้อจ้ามื้อนี้เซเว่นกับซิเมื่อแล้วสิออกจากป่าแล้วเบิ่งหน่อไม้จ้าได้หลายๆจ้า ก็อย่าลืม กดติดตามกด Subscribe ให้เซเว่นด้วยจ้าที่สำคัญเด้ออย่าลืมกดกระดิ่งคลิปหน้าสิพาไปเก็บอีหยังสิพาไปเบิ่งอีหยังเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ก็นี้เด้อจ้าลาไปด้วยหน่อไม้จ้าหน่อไม้ป่าจ้า ขอบคุณค่ะ